เป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
จริงๆแล้วคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นวันนี้มันเป็นเหมือนเรา คืนนี้เลยคือเราทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่สาวเรา ซึ่งตอนก่อนหน้าที่ยังอยู่ที่ยังไม่จากเราไปนะครับ ผมก็คอยติดตามข่าวสารจากพี่แหวนมาโดยตลอด แล้วก็การที่จะมีคอนเสิร์ตในครั้งนี้ที่พี่น้องมารวมตัวกันเนี่ยเป็น สิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่ทำให้พี่แหวนรู้สึก มีกำลังใจแล้วก็ปลื้มใจเป็นอย่างมาก ที่รู้ว่าพี่น้องหลาย ๆ คนมารวมตัวกันเพื่อพี่แหวนนะครับ ซึ่งข่าวสารเหล่านั้นเราก็ติดตามกันมาโดยตลอดแล้ว เมื่อพี่แหวนจากเราไปก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มขึ้น ซึ่งก็ถือว่าวันนี้เรามาทำตามสัญญา เพราะพี่สั่งไว้ว่า ยังไงก็ตาม ก็ขอให้คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่มีความสุขและอบอุ่นที่สุด เรื่องของเพลง เล่นให้สนุกที่สุด แล้วก็ให้ทุกคนที่มามีความสุขที่สุดถือว่าให้น้องปันปันเป็นตัวแทนแม่ มาให้ความสุขกับทุกคนให้ได้เต็มอิ่ม ไม่ต้องไปปรับเรื่องเพลงว่ากลัวว่ามันจะสนุกสนานรื่นเริงพี่แหวน มอบหมายไว้เลยนะครับบอกว่าอยากให้พวกเราทำให้เต็มที่ครับ
พี่ค่ะพูดถึงศิลปินที่มาในวันนี้หน่อยค่ะแบบแต่ละคนมาด้วยใจ
เยอะมากซึ่งจริง
มาก
ๆ แล้วเป็นการบอกข่าวกันทางปากด้วยปากนี่แหละครับ บอกว่าเดี๋ยวเราจะจัดงานให้พี่แหวนกันนะ แต่ละคนก็จะทยอยกันมาส่งข่าวกันมาเดี๋ยวมาด้วยคนนู้นมาด้วยคนนี้มาด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในคืนนี้จะมีโชว์ที่พี่ๆหลายคนรวมตัวกัน แล้วก็ทำโชว์กันขึ้นมาเอง
พี่ก่อนหน้านั้นได้ข่าวว่าตอนแรกพี่แหวนอาการ
นะครับ
ๆดี
ทรุดลงไปแล้วพอได้ทราบว่าจะมีคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาอาการกระเตื้องขึ้นมาอีกอันนี้เป็นยังไงพี่
ใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นหัวใจหรือตับทุกอย่าง มันทำงานไม่ได้แล้ว แต่ก็มีช่วงเวลาหนึ่งพอทราบข่าวว่าพวกเราทุกคนจะรวมตัวกันนะพี่ ก็ตั้งแต่นั้นก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ พี่ยิ้มได้ แล้วก็เริ่มทานอาหารได้ครับ ครับ
ตอนที่ได้ทราบเป็นโอกาส
ได้บอก
ทราบข่าวพี่แหวนได้มีพูดอะไรกับพี่อีทไหมว่าจะ
หรือพูดผ่านน้องหรืออะไรแบบนี้
คือส่วนใหญ่จะพูดผ่านน้องปันปันนะครับ ซึ่งก็พี่ปู้ที่เป็นสามีอยู่ตลอดเวลา แล้วช่วงที่เราทำคลิปกัน ซึ่งเป็นหลาย ๆ คนที่เราส่งข่าวอยู่ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนห่างไกลขนาดไหนช่วยกันส่งข่าวเรื่องคลิปมาคลิปนี้ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างมากเลยนะครับ ทุกวันพี่แหวนจะดูคลิปของพวกเรา เมื่อดูแล้วพี่แหวนก็จะยิ้ม แล้วก็บางคนก็ถึงกับปลื้มแล้วก็น้ำตาไหลอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ อยากจะขอบคุณพวกเราพี่แหวนอยากขอบคุณพวกเราซึ่งจริง ๆ แล้วพี่แหวนจะไม่มีเสียงเวลาพูดแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีแรงแล้ว แต่จะส่งสารแบบ ผ่านแววตาผ่านบอกปันปันกระซิบเบาๆ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมมือมารวมตัวกันครับ
ใช่
โบจ๋าในฐานะศิลปิน คนหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้ทำงานกับพี่แหวนด้วยแล้ววันนี้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วย
ค่ะ ค่ะก็ส่วนตัวโบก็พูดอะไรถึงพี่สาวเลยล่ะค่ะ
อยากพูดอะไร
กับพี่แหวนนี่โบยังไม่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมแกตอนที่แกป่วยนะคะแต่ว่าทราบข่าวจากพี่อีทที่ก็เหมือนกับพอรู้ข่าวว่าจะมีการรวมตัวกันของนักร้องเงี้ยก็บอกว่าเอาด้วยคนมาด้วยคนอะไรเงี้ยโดยที่ไม่มีลังเลไม่อะไรก็ล็อกวันไว้ให้พี่เขาแล้วก็รวมถึงเอ่ยปากชวนศิลปินน้องๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพอจะว่างพอมีเวลามาอะไรเงี้ยทุกคนก็ ตั้งใจมากันเต็มที่ตอนนั้นก็ยังไม่มีใครรู้ว่าพี่เขาจะเสียก่อนที่จะเกิดการขึ้นเลยนะคะก็ เหมือนกับเราจะทำเพื่อเหมือนให้กำลังใจพี่แหวนในตอนแรก
ครับ
แต่ตอนนี้คือพี่แหวนคืออยู่ไม่ถึงงานก็เหมือนกับเราก็ตั้งใจทำเพื่อให้ทุกคนระลึกถึงแล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าวันนี้มันโทนมันน่าจะเป็นออกในแนวอบอุ่นมากกว่าที่จะเศร้า เพราะโบเชื่อว่าพี่แหวนเขาไปแบบยิ้มนะ เขาได้รับรู้ทุกอย่างไม่ว่าจะจากคลิปหรือจากอะไรที่ทุกคนได้เห็นว่า ทุกคนให้กำลังใจเขาทั้งที่คนที่เคยร่วมงานด้วยและคนที่ไม่เคย ร่วมงานกันก็ให้กำลังใจพี่แหวนซึ่งพี่แหวนประทับใจตรงนี้มากค่ะ
พี่โบพูดถึงในส่วนของพี่แหวนในสิ่งที่เรา
แผนงาน
ค่ะ
ประทับใจในการทำงานพี่แหวน
พี่แหวนเป็นคนง่ายๆสบายๆนะคะแล้วก็ อย่างในคลิปที่โบเคยบอกเนี่ยคือเราเคยทานข้าวจานเดียวกันมาก่อนที่สนามบิน <laughs> คือกำลังจะบินไปทำงานนะคะแล้วก็แบบพี่แหวนแบบอยากกินนิดเดียวโบพี่กินจานเดียวกับโบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนง่ายมากซะจนแบบเราคิดว่าพี่ก็เป็นศิลปินรุ่นใหญ่อะรุ่นใหญ่กว่าเราแน่นอนเพราะเขาแบบเราฟังเพลงเขามาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าเขาจะแบบทำตัวง่ายๆสบายๆกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโบประทับใจเขามากแล้วพี่แหวนทุกคนจะเล่าหมดว่าพี่แหวนเป็นคนดีพี่แหวนนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักมาก
นี่นะฮะ
พูดถึง
ครับ
พี่แหวนนิดนึงรู้สึกเขาจะพี่แหวนเป็นตัวแทนผู้หญิงที่แบบแกร่งมากสู้
ซึ่ง
ใช่
ใช่ครับ
ชีวิตมาก
ใช่
ซึ่งพี่ปุ๊กก็เล่าให้ฟังว่าพี่แหวนเป็นผู้หญิงที่อดทนมากอดทนมากแล้วก็เราก็เห็นนะครับว่าพี่แหวนรักลูกแล้วก็เลี้ยงลูกอย่างดีคือปันปันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของความสำเร็จที่เรียนการเรียนการอะไรทุกอย่างซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่พี่แหวนแบบภูมิใจที่สุดคือลูกสาวนะครับก็เห็นว่าแกรักลูกมากแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาแกจะส่งเสียเพื่อให้ลูกได้ดีที่สุดเราก็รับทราบข่าวสารตรงนี้กันดีครับซึ่งก็ผมในส่วนตัวก็เคยทำงานร่วมกับพี่แหวน
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเราไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันหรือทำอัลบั้มพิเศษอยู่ชุดหนึ่งผมก็ได้คลุกคลีกับพี่แหวนมา ซึ่งก็เหมือนน้องโบบอกนะครับว่าพี่แหวนเป็นคนที่อัธยาศัยดีง่ายเป็นและเป็นพี่
ค่ะ
ที่เหมือนกับ เป็นศิลปินรุ่นพี่ ในแกรมมี่ตั้งแต่ต้นๆคือพี่แหวนเป็นคนที่4ของบริษัทแกรมมี่จากพี่ตู่มาจากใครมาแล้วแพทย์หญิงพันธิวา
พี่เบิร์ต ค่ะ
นะครับ พี่เต๋อ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาพี่ตู่แล้วก็มาพี่แหวนของเรานะครับ
ค่ะ
พี่แหวนเป็นคนดีเป็นคนที่น่ารักซึ่งตรงนี้แหละ เราก็เลยนึกถึงว่าอะไรที่เราสามารถทำให้กับพี่เราได้ถึงพี่เราใจลึกๆเราก็อยากให้พี่เราอยู่แหละ
อืม
คิดว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเราจะทำกำลังใจให้เต็มเปี่ยมที่สุดถึงพี่แหวนแต่เมื่อพี่เขาจากไปแต่เหมือนที่โบบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่ยิ้มแล้วจากไปนั่นก็คือเราก็ดีใจ
อย่างส่วนของแฟนแฟนเพลงเองค่ะบัตรโซเอาเลยค่ะ
ครับ บัตรโซเอาตั้งแต่ 3-4 วันแรกซึ่ง
เร็วมากค่ะเร็วมาก
ขอบคุณอะไร
ใช่ ซึ่งผมในฐานะตัวแทนน้องโบในฐานะตัวแทนก็อยากขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับของพี่แหวนทั้งหมดที่ทราบข่าว 3 วันเท่านั้นเองบัตรก็โซเอานะครับซึ่งก็ต้องขอโทษด้วยว่าสถานที่นี้ที่เราจัดเนี่ยแล้วรีบรีบจัดมากเพราะว่า จุดประเด็นสำคัญเลยคือเราอยากให้กำลังใจพี่สาวเราเพื่อเราจะหวังปาฏิหาริย์กลับมาแต่แล้วก็พี่ก็ต้องจากไปก่อนคอนเสิร์ต
ไปศิริราช
ที่สถานที่นี้อาจจะคับแคบหน่อยสำหรับการต้อนรับพี่น้องแฟนเพลงสื่อมวลชนก็ขอโทษแทนคนจัดทั้งหมดแล้วก็อยากขอบคุณไปถึงผู้ใหญ่ทุกคนที่รับทราบทางค่ายแกรมมี่เองแล้วก็อยากขอบคุณพี่น้องเพื่อนต่างค่ายที่เป็นพี่น้องกันวันนี้เป็นนิมิตหมายที่พวกเราได้มารวมตัวกันคนในวงการบันเทิงได้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายสิบปี
ในส่วนของรายได้นี่เรามอบให้กับทางครอบครัวพี่แหวนหมดเลยใช่ไหมพี่
ครับรายได้ทั้งหมดคือมอบเป็นค่ารักษาอะไรต่างๆในครอบครัวพี่แหวนทั้งหมดครับไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ทีมงานต่างๆแสงสีเสียงต่างๆที่เกิดในวันนี้ทุกองค์ประกอบทุกคนมาด้วยจิตอาสาทั้งหมดครับทั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังครับ
พี่ก็ตอนนี้บอกว่า งานนี้จะมีจะไลฟ์สดให้พี่แหวนดูด้วยแต่พี่แหวนไม่อยู่ซะแล้วถ้าเกิดว่าตอนพี่แหวนได้มีโอกาสได้ดูพี่อยากจะบอกอะไรพี่
มาแน่นะบอกว่า
ใช่ จริงๆเราจะไลฟ์สดให้พี่แหวนดูตั้งแต่ต้นจนจบเลย แต่ว่าเมื่อพี่จากไปแล้วแต่พี่ก็ ยังบอกกับเราไว้ ว่าเรา ให้เราทำให้เต็มที่ให้เราให้ความสุขให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่แล้วเชื่อว่าพี่ก็ยังดูอยู่รอดูเราอยู่ครับ